กลางกลางกลางยังไม่ใส่กันนะ
แต่ถ้ำค้างคาวผมเคยมาดูแล้วใช่ไหม
เชิญค่ะ
ถ้ำค้างคาวที่
ขาลงเราจะจับราวนะครับ ถ้าขาขึ้นเราจะสาว
มาส่องเนี่ยส่องแม่ไฟฉายส่องข้างในแล้วมันจะส่อง
ส่อง
เหมือนตามีสองตา
มูดีเลย
ไหลลงมาหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวมันทะลุ
ตาสองตา
นี่เขาปิด
นอน
ปิดโดยธรรมชาติ
ไม่เป็นเลย
ถึงมาบ่ได้มาเลย
อดีตมาน่ะเนาะ
นี่คุณยาวไปบ่คือแปลเดี๋ยวผม
มีแล้ว
เขียน
ได้แล้ว
วาดบริมาณเด้อสามสี่ปีเนี่ย
ตอนมานี่ไม่มีคนนำมาแล้วปล่อยให้เขาเขียน
แต่ก่อนไม่เยอะขนาดนี้สมัยพี่ก็ดีได้เนาะแบบเนี้ยเนาะ
ตัวเล็กเข้ามาแล้ว
ยังไงก็ในเมื่อเราล็อกอยู่
เขาก็เขากลับไปไม่ละมาไม่เลยนะ
เปิด
ครับเขากลับมาเราเข้าไปเที่ยว
น้ำ
ไม่ไม่มีรถพาไปได้ไหม
มีแท็กเจ็ดโล
ไม่ได้ไม่ถึง
จริงๆนะ เห็นเหมือนกันนะ เออว่ะ เนาะ เออเฉพาะก้อนนี้เหรอหรือทุกก้อน
เฉพาะก้อนนี้ค่ะ
คือเราเป็นก้อนนี้ครับ
เหรอ
มันเป็นหินเหมือนหินข้างบนที่เอาไฟไปใส่อะค่ะนายก
เออว่ะ เออแปลกไป
โปร่งแสง
อืม ผมไปอยู่ตั้งนานไม่เคยไปเลย
พี่เกิดอยู่ที่พี่ยังไม่เคยเห็นเลย
เออไปวันนี้ไปดู
เดี๋ยวถึงกิโลเหรอ เห็นน้องใหม่
อีเกียเยอะ
อ๋อนี่ไง เหรอ
จ้ะ
ค้างคาวอีกตัวหนึ่งไง
อยู่ข้างล่างก็มีค่ะนี่
มันไม่ค่อยมีนะพี่ว่าอยู่ตรงนี้
สงสัยตรงนี้มันจะหยุดลงไงไว้เหมือนในหนังไอ้จักรจักรวงๆเลยเนาะ
ครับอันนี้ก็เราอยู่ในถ้ำนะครับถ้ำภูตาหลอของตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านนะฮะถ้ำนี้เป็นถ้ำอยู่ในพื้นที่ของวังสวาบแล้วก็ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับถ้ำนี้นี่คือสัญลักษณ์ของตาหลอครับแต่ปัจจุบันก็มีการ มีกลุ่มที่มาขีดเขียนทำให้ สมบัติของชาตินะฮะก็คือเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นหินย้อยที่อยู่ในถ้ำก็มีคนมาหักไป คืออยากให้เที่ยวในเชิงอนุรักษ์ว่าเราไม่อยากจะทำลายในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็น ของประโยชน์ซึ่งเก็บไว้ให้ลูกหลานเราต่อไป